มาครับทุกคนวันนี้พามาชมกับรถที่แต่งดุมากๆนะครับผมแต่แอบกระซิบก่อนเลยนะว่าชุดแต่งนี้มาใหม่เลยโอ้
โอ้โห อืมกระซิบอีกแล้ว มาใหม่อีกแล้ว
สดสดร้อนๆอยากรู้ใช่ไหมว่าจะหล่อขนาดไหนมาดูกันครับ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคาน
นี่เลยนี่คือชุดแต่งของสำนัก Nexter นะครับเราได้จุติมาแล้วโอ้โห
จุติ
รอตั้งนานกับชุดแต่งนี้นะครับผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและลูกค้าให้คอนเซปต์เน้นคุมโทนนะครับในรถสีเทาดำแบบนี้นะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับด้านบนนี้ตัวอักษรดำเงาล้วนๆนะครับไม่เอาสีแดงใดๆทั้งสิ้นนี่แบบนี้เข้ากับสีรถสีเทาดำของเขาและชุดแต่งสเกิร์ตนะครับผมนี่เลยนะครับ Nexter ตัดไม่เอาเส้นบอลไม่เอาเส้นแดงเน้นสีตัวรถกับสีดำเงาแบบนี้นะครับก็ให้ทั้งความดุนะครับแล้วก็ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นด้วยใครที่ชอบสายดุดันนะครับผมบอกเลยนะว่าชุดแต่งชุดนี้นี่ห้ามพลาดเลยเด็ดขาดและสำหรับด้านข้างนะครับผมชุดแต่งของเขาก็คุมโทนมาด้วยเช่นกันนะครับแบบนี้นี่อ่าด้านบนขัดขึ้นมาสักนิดนึงเบ้ามือจับของเรานะครับเลือกเป็นเบ้ามือเทพหรือเบ้ามือตัวเต็มเราเลือกเป็นโลโก้ HEV นะครับผมซึ่งบ่งบอกถึงตัวของรถเขานั่นเองนะครับด้านบนเห็นไหมราวหลังคาก็สีดำ
อืม
แต่ราวหลังคาเราไม่แถมนะเขามาอยู่แล้วเฮ้
อ๋อนึกว่าแถมให้
นี่ก็ดูคุมโทนด้วยเช่นกันนะครับดูเข้าคอนเซ็ปต์ของเขาเลยทีเดียวเชียวมามาต่อกันที่ด้านท้ายกันบ้างครับนี่เห็นไหมนี่ชุดแต่งของเขาเอกลักษณ์ของชุดแต่งนี้คือท่อกลม ลูกเบลเลอร์แบบนี้นะครับหลายคนก็อาจจะชอบเป็นท่อเหลี่ยมนะครับแต่ว่าจุดเด่นของ Nexter เขาจะเป็นท่อกลมแบบนี้พร้อมกับ diffuser นะครับตัวตัดอากาศคมๆนะครับตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมรถนะครับเวลาที่เราขับรถด้วยความเร็วนั่นเองนะครับเซ็นเซอร์ถอยสี่จุดเราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะจ๊ะนี่ ดูภายนอกว่าหล่อแล้วใช่ไหม คุณอย่าเพิ่งไปดูภายในเพราะว่ายังไม่หมดนะครับ
โอ้อย่าเพิ่งไปดูภายใน
อย่าเพิ่งไปดู
อ่ามีอะไรให้ดูอีก
นี่ครับผมสปอยเลอร์ทรง ducktail นะครับผมก็ให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นไปอีกตอนแรกของเขาก็นูนมาหน่อยหนึ่งใช่ไหมเหมือน
เฮ้ย แล้วตอนหลังอ่ะ
เหมือนทำแบบอันนี้หกร้อยซีซีนะ
โอ้โห
ใหญ่ขึ้นเออนี่ทำขึ้นมาปุ๊บนี่แล้วก็ตัดด้วยสีดำเงาตรงนี้แล้วครับก็เข้ากับตัวรถทั้งคันเลยนี่ โลโก้เขาอยู่ตรงนี้นะนี่ Nexter ของแบรนด์ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมนี่มีโลโก้ให้ด้วยและยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะครับผมนี่ออปชั่นเสริมนะครับ ลูกค้าต้องการติดตั้งเพิ่มบอกพวกเรามิตซู JMC ได้เลยนี่คือ ประตูท้ายไฟฟ้ารุ่น Premium Plus นะครับผิวเรียบกล่องทองนะครับผมอันนี้รับประกันให้สองปีเต็มของเราเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับนี่เห็นไหมว่าช่วยอำนวยความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้ามากยิ่งขึ้นได้อย่างแน่นอนภายในจัดมาแล้วนี่ลังนะครับผมไม่ใช่นะนี่นี่คือพรม หกดี นะครับก็เป็นดำสีดำได้ส้มตัดเย็บอย่างดีหนา สิบสาม มิลนะครับนี่กดกดไม่ลงเลยครับผม
อือหือเพราะว่าอะไร
นี่ เพราะเพราะว่ามันติดแล้ว
อ๋อ
<laughs> โอเค และดูนะครับนี่คือแนวทางในการพับเบาะเวลาที่เรามีของยาวนะครับ นี่เราสามารถพับฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็วางของแบบนี้ได้นะครับ และส่วนนี้เราก็วางของได้ด้วยเช่นกัน มาปิดประตูโชว์สักนิดหนึ่งปั๊บ slow life เหมือนชีวิตนี้ไม่มีอะไรทำแล้ว
อื้อหือ
รอประตูปิด ปั๊บ โอ้โหเรียบร้อยนะครับหนีบไปแล้วมา ฟ้าบภายนอกว่าเจ๋งแล้วมาดูกันภายในกันสักนิดหนึ่งนะครับผมนี่เลยจอหน้า Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับ พร้อมฟังก์ชันกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ แบบนี้นี่ เมื่อไหร่ที่เราสตาร์ทรถหรือ on ไฟนะครับเขาก็จะมีภาพเมื่อสักครู่นี้ให้เห็นอ่าก็เป็นการดูภาพรอบคันนะครับ ก่อนที่เราจะออกเดินทางนั่นเอง เรามาเปิดดูฟังก์ชันกล้องรอบคันกันปั๊บนี่ครับผมนี่มาแล้วเราขับรถรุ่น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผมนี่รถของเราใครที่ซื้อรถกับพวกเรามิตซู
อ๋อ
JMC เราไม่ได้ขับแค่ Xpander นะ
เออ
เราสามารถเลือกรุ่นได้นะ
เออ
นี่ก็
มันเรียกกันแบบนี้นี่เอง
และนี่ก็เป็นโปรโมชั่นของเรานะครับที่เราได้ติดตั้งและแต่งให้กับลูกค้าท่านนี้นะครับผมลูกค้าชอบแนวไหนสไตล์ไหนใครชอบแนวสปอร์ตเส้นแดงใครชอบสายหล่อๆนะครับจะเป็นเส้นเทาตัดเส้นเทาหรือเส้นฟ้านะครับเพื่อบ่งบอกความเป็นไฮบริดก็ได้แต่คันนี้ขอบอกเลยว่าแบบพี่อยากได้ดุๆครับน้องนี่ก็จัดให้ครับนี่มีชุดแต่งแบบนี้มาให้เลือกมากมายนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับผมและสำหรับคันนี้นะครับเป็นรุ่น
อืม
Xpander Cross HEV ราคา เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้น สามหมื่นเก้าพัน พร้อมแต่งให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาหาพวกเรามิตซู JMC ไม่ว่าจะเป็นน้องโกติหรือพี่มิวเรายินดีที่จะเสิร์ฟโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อืมมันเจ๋งจริงๆนะเนี่ยทั้งรถทั้งเซลล์เลย
เหงื่อตกเลย